ครับ สวัสดีครับ ป๋าแยวบ้านทุ่งครับ เนี่ยก็มาซอยย่อตู้ ไอ้ลูกหลาน น้ำมันสิมาท่วมแล้วครับนี่หิ้มน้ำนี่ครับ มึงปลาเข็งบอนแซวอยู่ครับพี่น้อง <laughs> นี่มาเบิ่งทับพี่ครับ โอ้ยจะแม่นลิตน บ้านเมืองครับ มึงไฟตู้ไฟไทยแล้วนี่ก็ท่วมหมดแล้วครับ นี่ชั่วโมงหนึ่งมันก็ วางหันอยู่พูดครับชั่วโมงหนึ่งมาถึงนี่แล้วครับ เลยก็ ย่านมันท่วมตู้ ท่วมเสื้อผ้าลูกหลานก็มาซอยยกขึ้นใส่เตียงไว้ครับพี่น้อง นั่น ตารางเหล้าก็นี่หมดแล้วครับ หนึ่ง ใช่หรอ มีเป็ดบ่นี่ คันมีเป็ดเอาขังไว้เด้อเป็ดมันลอยแพร่ได้นะ <laughs> ครับเอานี่แหละปะครับเดี๋ยวสิไปซอยยก ตู้ ท่วมแล้วเฮ็ดจังไหนเอา
นี่ตัวนี้ไง
นี่ก็สิพากันมาซอยยกซอยย่อตู้กันก่อนครับ
มาซอยเขาขนของ
ขนของ
จะค่อยกลับไปพุ่นมาเอานี่แล้วซอยก่อน
เอา เอา
นี่เรียงนี่เลย
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนด่วน
เอา
เอาไป ไปถึงก่อน
ครับ
จะค่อยกลับไปไหมจะค่อยกลับไปซอยทั้งพุ่นพวกทั้งพุ่นอยู่นี่หลาย
เดี๋ยวเด้อเด้อ
หนีบมือกันเด้อ
กินกับแกงอยู่คนละ
ยกตั้งไว้ก่อน
มันสิเวียดนามบ่เฮาเอาไปอีก
เดี๋ยว ลงไปก่อน ลงไปก่อน
เข้าประตูได้บ่นี่
เดี๋ยวเขาทางในบ่
ครับ ตั้งขึ้นมาแล้วครับวันเข้าไปเลย
เฉียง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 ทางนี้
เอาอะไรแห้ง
เฉียงทางนี้เฉียงทางนี้
ทางนี้ขึ้นทางนี้
เอียงเอียงเอียง
เดี๋ยวเอียงเอียงก่อนถ้าสั่นเขาบ่ได้
นะ
จับลงไปที่ไหน
มันหนัก
ประตูมือ
มือ
เอา
ยังไม่
ทางพุ่นละ
ยังไม่ มือเทิงเด้อมือเทิง
เบรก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 
ดันดันดันกันไปดัน
โอ้มันติดตะพี่ติดตะพี่ยกตะพี่สู้เอิญ
ยกขาไตยกขึ้น
เอาเบียร์ไปสิวะ
เอาเบียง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 ปี
ครับความลำบากกันสิแล้วครับพี่น้อง
เอา
ทั้งใต้ทั้งใต้ใต้เย็นเย็นเย็นขาเตียงทั้งใต้ไหม ยกขึ้น
ขึ้น
เอาวางลงวางลงวางลงก่อน
ลงก่อนตั้งหลักก่อน
บ่ตาย
วางแผนวางหมากก่อนเนาะ โอ้
รถยังคือบ่มีล้อ
ยัง รถมันมีล้อจังมันล่มเนาะ
เอา เขาไปช่องนี้แล้วค่อยขึ้นไปพุ่นเอาเขาช่องนี้เด้อ
แอน ไปนี่ก่อน ช่องนี้นะ
เอ้หลักเอาล้อมันไปใส่
ครับตั้ง
ผู้ใดเอาล้อแหลกไปอีกเดี่ยว
ไว้เป็น ชั่วคราวก่อนพี่น้อง
อีก
เขาลักหลอกเขาลักหลอก
ไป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  ตามดากตามดาก
แก้ไข
เออมา
วาง
ดากอีกดาก
ยกออกยกออกไปทั้งเออ
เตียง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาเลี้ยวก่อน
เตียงมันพอดีโพด
เดี๋ยว
โอ้ยไปเฮ็ดแต่พอดีครับ
เตียงพอดีโพด
พอดีเลย
เป๊ะเลย เอาวางลงก่อน
เอา
เอาออกมาก่อน
อันนี้ไว้หลังบอก
ครับ
เออเอา
เอาขึ้นเอาขามันวางก่อน
เรียงลำดับก็ได้หรอก
ตู้ โอ้เชิญ
เอาวันนี้ขึ้นไปสองคน วันนี้ตู้ไหนอีกวันนี้ ตู้เสื้อผ้าเอาหนักๆเอาหนัก
ไหนง่ายไหนง่ายกูมูมาเลย
ตัวไหนตัวไหน
ๆเวลาออกมาเด้อจะไปอยู่ในหันเด้อ
ตัวไหน
เอาดันดันนะ
ให้มันเที่ยงไหน
อีกเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอาการ
พระเอกเอ้ย
ตู้เท้าระวังระวังข้างล่างเด้อมี
เดี๋ยว เอาคือว่าดึงไหมหามคือว่าดึงจะเสีย
หามันมีงู
อยู่นั่นเลยอยู่นั่นเลยคนหนึ่งอยู่นั่น
บ่ระวังระวังทางล่างหามันมีงูมีหยังมาซ่อน
เออระวังข้างล่างเด้อ
แมนแมนแมน
เออเอาทั้งขาไปก่อนเอาทั้งขาไปก่อน
เอาข้างเลย
งูว่าไปไหนหรอกขี้เข็บน่ะมันหลาย
มือเด้อระวังมือเด้อ
แมนแมน
เอาจับ โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่
ตัวใดอีก ให้ตะปูโอ้ตะปูให้ขาด
เอาลงไปทางหลัง
เอายัง
เอาเด้อเอาทางนั้นคนนึง
เอา เอาบาน
โยกโอ้มันหนักหนักหนัก
คือท่านบอก
ไปทางขาไปก่อน
โอ้ย
งีบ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 
เก็บเก็บ
เอากลางนี่
เอามานี่กันแล้วเหรอเจ้านึงครับ
โอ้ยมาสั่นลืมเลย เปียกสนิทเลย
ยกตู้ยก
เนี่ยมาพอดีนะแนบเห็นพอดี
เสื้อผ้าใส่ เตียงไว้อยู่สูงๆครับ
เนี่ยจะมาใส่เตียงไหนจะเตียงอยู่นี่
กันแล้วล่ะ ขอบคุณเด้อลูกหลานได้มาซอยมานี่เด้อครับ
ครับ
ป๋าเหี่ยวบ้านทุ่งก็
เอา
ดูแลลูกหลานสุๆคนนั่นแหละ
เยี่ยมมาก
มื้อนี้ ก็
ทีมงานอาสาวันนี้ไหม
ขอ ปิดรายการแค่นี้ก่อนเจ้าหนึงนี่ครับนี่เขาเตรียมพร้อมแล้ว
เหลืออะไรเจ้าอยู่
นี่มีแต่ลูกหลาน ได้มาซอย ป๋าเหี่ยวก็นำพาไปเรื่อยๆแล้วครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งคลิปใหม่อีกคนที่ท่วมน้อยเทียมหลาย
ไปอีก ไปต่อไปอีก
ซอยพี่ซอยน้อง
ครับ
ไปซอยอีกผู้นึงอีก
ซอยได้ทุกคน
ซอยอีกผู้หนึง
ครับอีกครอบครัวหนึ่งอีก
คลิปนี้ก็ขอ ลาพี่น้องแค่นี้เด้อครับ
สวัสดีครับ
ขอให้ คุณ ท่านผู้ชมขอให้มีเงินมีทองหลายๆเด้อ ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ครับ